ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผม Mango อีกแล้วกันนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม wormate dot io กันแล้วนะผมจะทำทุกวันเลยนะครับเกมนี้ <laughs> ยอดวิวมันดี ยอดวิวมันดี ทำเลยทำเลยนะครับ ก็ใครที่มารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็กดไลค์ด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ผู้ติดตามน้อยมากเลยอ่ะอ๋อเฮ้ย เก็บตรงนี้ วันนี้เราจะมาทำภารกิจป่าตัวใหญ่กันนะครับ ไม่รู้จะป่าได้หรือเปล่าเนาะ แต่เราก็ต้องปราดนะครับ เป็นภารกิจของคลิปนี้ ถ้าทำไม่สำเร็จก็คือไม่สำเร็จนั่นแหละ <laughs> มันก็จะค้างคาอยู่ในใจว่าเราไม่สำเร็จคลิปนี้ เดี๋ยวตัวเราก็ใหญ่แล้วอ่ะ ตอนนี้นะครับพี่สวัสดีครับพี่ พี่รู้จักป่ะพี่ นี่กินมัมมัมอร่อยอร่อยเลยครับพี่ นี่การป่าระดับ super supreme supreme ดูสิ โอ้โห อันดับแปดสิบเก้าแล้ว เร็ว เร็วมาก เร็วมากๆ แค่เก็บแล้วก็ฆ่าไปตัวเดียวแค่นั้นเอง เร็วมากมากเลย จะล้อมตัวนี้ดีกว่านะ ผมขอล้อมตัวนี้นะครับ ถ้าล้อมได้ โอเค ตัด โอ้ คุณห้า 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 มัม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 สรุปเราไม่ได้ปาดตัวใหญ่ แต่เราปาดตัวที่เล็กกว่าเรานะ <laughs> เอออร่อยเลย มัมมัมเลย อร่อยไปกับปรีล้อมนะปรีโอเค ล้อม ล้อม <laughs> ทรมาน ทรมานไปกับปรีตัวเล็ก ตัวใหญ่ผม ผมกินหมดนะ ผมไม่สนนะครับ นี่ตัวใหญ่ เหยื่อเรา เหยื่อของเฮา หมูเฮา เหยื่อ เหยื่อ เหยื่อของมู มู มูเฮา เออ มูเฮา มูเฮา มู มู โอ้ โอ้ สวัสดีครับ อุ้ย อันนี้ก็เหยื่อตัวที่สอง เหยื่อตัว What the hell เมมัน โอ้ ไม่ตรงจังหวะเมื่อกี้ ถ้าตรงก็ได้แล้ว ไม่ตรงจังหวะ ไม่ตรงจังหวะ โทษ ขอโทษเมื่อกี้ อุตส่าห์จะปาดได้แล้วอ่ะ เฮ้ย มันเป็นวิธีการล่อใหม่ครับเมื่อกี้ เป็นวิธีการล่อ เหลืองนี่ไง หัวสีเหลือง ปาดแบบดิจิตอล ปาดแบบดิจิตอล แล้วก็กินแบบดิจิตอล เฮ้ย ตัว เอิ่ม ทำไมคนไทยแย่งเราอ่ะ มันไม่ดีนะคนไทย แย่งเรามันไม่ดีนะ มันไม่ดีนะ คนไทย มันไม่ดีนะ มันไม่ดีนะ เดี๋ยวต้องเจอคนปาดนะ What the heck อะไรครับเนี่ยโฆษณาอีกเอาโอ้เรามาตัวเล็กอีกแล้ว เราจะต้องไปปาดตัวใหญ่ให้ได้ ดูซิดูซิ นี่ สวัสดีครับรีเอา โอ้โหของดี เดี๋ยวปาดหน้าตัวนี้โชว์ครับปาดหน้าตัวนี้โชว์ โชว์การตายอดีครับนี่เป็นไงปาดหน้า headshot ด้วย โอ้ มัมมัมโอ้ยโอ้ยคูณสอง มัมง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 มหมดแล้ว คูณสิบคูณสิบเราเจอคูณสิบ จะพลาดได้ยังไงเราต้องหาคนปาดให้ได้เพราะเราเจอคูณสิบคูณสิบอโยโยคูณสิบ คูณสิบอ่าจะหายไปแล้ว กระพริบตามิบมิบเฮ้ย เอา คูณสิบหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ สนใจนะสนใจ โอ้คูณสิบหมดแล้วอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเบียดมันเบียด ถอยถอยถอยไม่ได้ถอยถอยบอได้ถอยถอยบอได้แล้ว อ้า จะตายแล้วจะตายแล้วเดี๋ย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 ว จะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยผ่าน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  โอ้โห เมื่อกี้เกือบผ่าน วัดเดอ <laughs> เมื่อกี้เกือบผ่านแล้ว ถ้าตัวสีเขียวมันไม่มันไม่มาบังก่อนนะ มันจะเป็นช็อตที่ดีช็อต feel มากอ่าเป็นไงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าไปตายแปลว่าเราก็มีสิทธิ์ <laughs> เข้าไปตายเฮ้ยลองเข้าไปดูก็ได้ไปเก็บศพนิดเดียวเองนี่เป็นไงไม่ตายไม่ตาย เก็บศพอร่อยอิ่มเอมประเจมใจ อะไรทุกขีดจำกัด ประหยัด อ่าโอ้ โอ้ my god ผมยังหลอดเอ้ยเอาฮะไม่รอดแล้ว <laughs> เมื่อกี้โอ้ my god ผมยังหลอดได้ยังไงครับเฮ้ย อันแน่ปาดหน้าสวยๆปะดวยปุยปุยปุยดูปุยปุยปะดับปะเป้นี่ปาดหน้าสวยๆเลย อร่อยอิ่มเอมเจมกะละ อร่อยมามะกะโนนเตเตะอร่อยเคะๆอร่อยมามะอุ้ยทำไมเซิร์ฟนี้คนทำไมคนคนสกอร์น้อยจังเลยอะ ดูสิสกอร์น้อยจริงๆนะ มากสุดก็หลักแสนเอง สบายแล้วเราทำไม อ่า เกมนี้มันตึงแต๊ๆเลยแต๊ๆเลยนะ แต๊ๆเฮ้ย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  นี่นี่ปาหน้าสวยๆ headshot ปลดเปียกปลดแปลกๆปลดปุกปุกนี่ headshot ไป ซูมเอาซูมเอาต่อ ซูมอิน ซูมเอา ซูมเพา ซูมกะเพรา ซูม ซูม ซูมอะไรไม่รู้ ซูมกะเพรานั่นแหละ เอ้ย ไป ต่อ ซูมเอา ซูมเอา หมายถึง เออ เออ เล่นไม่ได้ มุกนี้เล่นไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บ เหมือนตัวสีแดงจะหาเรื่อง ตัวสีแดงมันจะหาเรื่อง ไม่อยากจะเฟื่อง ปู ปูปลามาลามู เรียบร้อย เวลดัน ใครมาหาเรื่องกับผมนั้น ผมจะจับเส้นยอดสุดตัวสีหมอยสองหัวใส่ไข่ใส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 ่ไข่ใส่ไส้กรอก ใส่ผักชีใส่ใส่ใส่เบคอน เบคอน ที่อยู่ในโรบอกตุ้ยคนละเบคอน อ่า อู้ เต็มไปหมดเลย อย่าฝืนสังขารนะครับ อย่าฝืนสังขาร ถ้าเขาไม่รัก เอ้ย อ้า นี่เก็บไป เฮ้ย ตัวเล็ก ตัวเล็กหน้าปาด ตัวเล็กหน้าปาด นี้ปาดสวยๆ <laughs> ตัวเล็กบอก ทำไมพี่ไม่เว้นให้ผมบ้างเลยเหรอพี่ ไม่เว้นน่ะ ทุกอย่างมีค่า อืม เฮ้ย นี่เป็นไง ปาด ปาดแบบงงๆ ใส่สบงและทรงพลัง เฮ้ย มา ต่อ เหยื่อรายต่อไปอยู่ไหนจ๊ะ เอามาเดี๋ยวนี้เลย เอาเนื้อนุ่มๆของเจ้ามา เอามา อุ้ย เฮ้ย สายฟ้าแลบ แซบฟ้าลับ สายฟ้าแลบ เฮ้ย นี่แลบๆเลย แลบที่มันเป็นรสชาติของอาหาร ทุย อันนั้นมันแซ่บ เฮ้ย อยู่ไหนอะ เกือบชน เอ้ย เอ้ย เฮ้ย โป เมื่อกี้โปเลย โป เมื่อกี้แฮกแหลก โอเค <laughs> จากนั้นวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันภายหน้า ถ้าอยากให้ผมแต่งหน้าเป็นตัวอะไรก็ คอมเมนต์บอกได้นะ เพราะผมมีเงินอยู่ห้า เอ้ย หนึ่งพันห้าเอง